ท่านประธานครับ
เสนอว่าจะให้ยกเลิก
ประท้วงครับ
ครับ
เพราะว่าวุฒิสภาภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับท่านประธานไม่ต่างอะไรจากคนพิการมือด้วนที่มานั่งอยู่รวมกันสองร้อยห้าสิบคน เพราะมือที่กดโหวตจริงๆแล้วอยู่ที่คนประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียว เพราะฉะนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไปสนใจว่าท่านรู้สึกยังไงนี่เป็นเรื่องของหลักการครับ
อย่าอย่านะครับ
ท่านประธานครับ
ให้เขาอภิปรายครับเดี๋ยว
ท่านประธานครับ
จิรัตน์ฮะ เราเปรียบเทียบ มันเพื่อเป็นการเสียดสีฮะ
ผมคิดคำเปรียบเทียบที่ตรงที่สุดแล้วครับท่านประธาน
ซึ่งข้อบังคับ ก็กรุณาอย่านะครับถอนนะครับอย่าบอกคนพิการมารวมกันนะอย่าอย่าไป อย่าไปเปรียบเทียบเขาอย่างนั้นครับ
ท่านประธานครับผมไม่เคย เเสนอว่าจะให้ยกเลิก
ท่านประธานครับ ประท้วงครับ
ครับครับวิจารณ์ถอนเนี่ยนะครับไปใช้ถ้อยคำที่
ครับผมขอถอนครับท่านประธานครับ
ไม่เหมาะสมเดี๋ยวจะมีปัญหามากมายแล้วอภิปรายก็
ได้ครับท่านประธานครับ
อภิปรายยากขึ้นครับถอนนะครับครับ เชิญต่อฮะ
ครับผมก็จะบอกว่าในเมื่ออำนาจการลงมติ
ท่านประธานครับประท้วงครับ
ครับผมครับ
ประท้วงตาม
เชิญเชิญเชิญครับเชิญประท้วง
ข้อสี่สิบเจ็ดและประท้วงผู้อภิปราย สี่สิบห้าครับ ท่านประธานครับสี่สิบเจ็ด ผมอยากจะ พูดนะครับว่าสว มาตามรัฐธรรมนูญ แต่บาง นักการเมืองบางพรรค นักการเมืองบางคนเนี่ย แอบไปอยู่ใต้กระโปรงเด็ก
ไม่ไม่ครับไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่ไม่ครับขอกรุณาอย่า ขอร้องไม่ให้ อภิปรายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ข้อบังคับ ข้อที่ สี่สิบห้าบังคับเอาไว้นะครับผมเตือนแล้วครับท่านวุฒิสมาชิกผมเตือนแล้วครับจิรัตน์เชิญต่อกรุณา
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
อย่าไปออกนอกแนวนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
มาเรื่องของการ
ผมธีรชัยพันธุมาศขออนุญาตประท้วงนะครับตามข้อบังคับข้อ ที่สี่สิบแปดนะครับ นะฮะ ก็เนื่องจากว่าสมาชิกเนี่ยนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาเมื่อสักครู่ที่ประท้วงนั้นก็คือ ใช้คำพูดไม่เหมาะสม นะครับ อยู่ใต้กระโปรงเด็ก อะไรอย่างนี้นะครับเป็นคำพูดซึ่ง คนที่เป็นปัญญาชนไม่ควรจะพูดณที่ประชุมสภาแห่งนี้
ครับ
นะครับจึงขออนุญาตท่านประธานขอให้ถอนด้วยตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบแปด
ครับคำคำพูดนี้ก็ผมบอกแล้วไม่ให้เอ่ยนะฮะไม่เอ่ยขอ
ก็ขอให้ถอนครับท่านประธานครับขอให้ถอนครับ
ท่านท่านสมาชิกตัดออกไปนะครับคำนี้กรุณา ไม่งั้นจะไม่ไม่จบสิ้นนะครับขอถอนคำพูดนี้ออกไปครับผม
ครับท่านประธานครับ
ครับผมครับ
ถอนคำว่าใต้กระโปรงเด็กครับ
ครับ นะครับ
ต้องถอน
ต้องถอนครับ
ท่านประธานครับด้วยความเคารพ
ครับ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนด้วยครับท่านประธานครับ
เอ่อ อย่าอย่าไปนั่นเลยครับข้อที่จริงเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าในห้องประชุมเราก็อยู่ในภายใต้ข้อบังคับนะครับ ครับ
ครับ
เชิญต่อฮะ
ถอนคำว่า
ก็ เชิญต่อครับ
ขอบ